สวัสดีครับ นี่คือหอยมะระนะครับ นี่ครับหอยมะระ หอยสังนะครับ หอยมะระหอยสัง หอยหนาม ได้นะครับ เราจะเอาตัวมันออกยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับแงะออกอย่างนี้ไม่ออกนะครับ มีวิธีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ เจาะบริเวณนี้นะครับ เจาะบริเวณนี้ แล้วผมจะตัดพวกเอ็นมันออกนะครับแล้วถึงจะ เอาตัวออกมาได้นะครับ อันนี้งัดยังไงก็งัดไม่ออกครับ จะดูดแน่นมากครับเนี่ยครับดูดแน่นมากเลย เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ ผมเจาะออกมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ